ครับพร้อมเลยครับเชิญเลยครับเริ่ม
วันนี้ผมมากับนายกสมาคมผมนะเนี่ยอยู่ข้างๆไม่ใช่ใครอื่น นายกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย วันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกตนะครับ สืบเนื่องจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ห้าเมษายนสามท่าน หนึ่งในสามท่านคือคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแพทองธารชินวัตร ซึ่งสมาคมเองก็ไปตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเก้า นะฮะมาตรา แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เนี่ยครับโดยเฉพาะมาตรา แปดสิบเก้า อนุมาตรา สอง เขาระบุว่าคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเนี่ยต้องเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับซึ่งในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยในในอนุมาตรา หก ก็บอกว่าให้ไปดูมาตรา เก้าสิบแปด ด้วยนะฮะเราก็ไปดู เก้าสิบแปด เนี่ยปรากฏว่าในอนุมาตรา สาม เนี่ย ระบุไว้ว่า นะครับลักษณะต้องห้ามคือห้ามไปเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้น ในกิจการเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆนะฮะหนังสือพิมพ์เราก็รู้อยู่แล้วว่าคือลักษณะเป็นอย่างไรส่วนสื่อมวลชนเนี่ยขอบเขตของคำคำนี้มันค่อนข้างกว้างขวางทั้งสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์รวมทั้งสื่อดิจิทัล สื่อในอินเทอร์เน็ตก็ถือว่าเป็นสื่อมวลชนด้วยนะครับตามนัยยะในความหมายนะครับและตามพรบสิ่งพิมพ์ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับงั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไปตรวจสอบว่า ขณะนี้คุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารเนี่ยซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เธอยังถือหุ้นอยู่ในกิจการมหาชนก็คือในบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนนะครับซึ่งถือหุ้นประมาณล้านกว่าหุ้นเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าบริษัท เอส ซี Asset เนี่ยหรือตัวย่อว่า เอ ซี เนี่ยนะครับ ก็มีวัตถุประสงค์หลายข้ออย่างน้อย ห้าหก ข้อที่พูดถึงหรือเกี่ยวพันถึงกิจการเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นการประกอบกิจการเกี่ยวกับการจัดพิมพ์กิจการโฆษณานะครับรวมทั้งการเผยแพร่ นะฮะสื่อนะฮะการโฆษณาใดๆในเอกสารใน สื่อดิจิทัลในอินเทอร์เน็ต เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าการระบุวัตถุประสงค์ในหนังสือบริคณห์สนธิหรือเอกสารที่จดแจ้งกับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ย มันจะถือว่าเป็นเจ้าของกิจการใน สื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆตามที่กฎหมายระบุห้ามไว้หรือไม่ สมาคมก็เลยต้องนำความนี้พร้อมพยานหลักฐานทั้งหมดมา ยื่นต่อกกต.เพื่อขอให้กกต.ไต่สวนและสอบสวนว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหนึ่งในสามเนี่ย ถือหุ้นในกิจการที่อาจจะมีวัตถุประสงค์เกี่ยวข้องกับกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเนี่ยจะเข้าข่ายขัดหรือแย้งต่อคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดหรือไม่ก็เลยต้องนำความมาร้องต่อกกต.ในวันนี้ครับ